แต้ว ณฐพรเปลี่ยนลุคใหม่สวยร้อนแรงแห่คอมเมนต์เพียบ เรียกได้ว่าต้องบอกเลยว่านอกจากงานแสดงแต้ว ณฐพรเตมีรักนั้นก็ยังชื่นชอบการเต้นเป็นชีวิตจิตใจ บ่อยครั้งที่เรามักจะเห็นแต้ว ณฐพรนั้นออกมาโชว์ลีลาเต้นอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงที่เธอต้องกักตัวเองอยู่บ้าน ซึ่งต้องบอกเลยว่าระยะหลังนั้นดูเหมือนว่าทางด้านแต้ว ณฐพรนั้นเจอดราม่าอยู่บ่อยๆ เพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มักจะเป็นข่าวอยู่เสมอ แต่ทางด้านแต้ว ณฐพรก็ไม่เคยสนใจกับดราม่าใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งเจ้าตัวยังลุกขึ้นมาเต้นสะบัดในบ่อยครั้ง ล่าสุดทางด้านแต้ว ณฐพรได้ออกมาโพสต์รูปภาพแปลงโฉมเป็นครูเอลล่าจากภาพยนตร์เรื่องดังครูเอลล่านั่นเอง ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสลัดภาพสาวหวานเรียบร้อยจนสิ้น กลายมาเป็นสาวเปรี้ยวเผ็ดร้อนแรงขึ้นทันที งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายเลยทีเดียวดีค่ะ ตาชมาก แม่แต้วเผ็ดมาก เด็กๆช่วยคุณแม่ทำงานแล้ว หล่อทั้งคู่เลย สวยแซ่บมากค่ะ เผ็ดมากแม่ ฟาดมากแม่จ๋า ชอบมากค่ะ เลิศ